เป็นเรื่องแล้วนี้ไอ้ลิฟ เป็นเรื่องแล้ว เมื่อกี้มันมีคอนเทนต์อีกแล้วไง คือกำลังขึ้นทางด่วนแล้วไอ้ที่ยังไม่มีเงินสด ทำไงอ่ะวนหาตู้ให้ควักทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ผมเปิดอยู่นี่นะ บ้านเรือตรงข้ามหมู่บ้านเรือทอง ลานเรือ ดูนี่นั่งกินริมน้ำ เลย คือสั่งต้มยำนะลองเลย พี่ผู้ชายเลยนะ พี่กินอะไรนะ
เหมือนกันพี่ทุกอย่างครับ
เอาเหมือนกันเฉย เหมือนกันเฉย
<laughs>
น่ากินแหละ
กับพี่เพชรเนี่ย
ดูดิโอ้โหมีแรง ไม่ธรรมดานะ พี่สั่งเป็นบะหมี่แห้งต้มยำ แล้วป๊อกป๊อกต้องเป็นบะหมี่อย่างนี้ว่ะไอ้
ต้องบะหมี่อ่ะ
ป๊อกต้องบะหมี่อย่างนี้อ่ะ
<laughs> ต้องบะหมี่อ่ะ
กับ มันเหมือนบะหมี่ คือบะหมี่ตามร้านเย็นตาโฟบะหมี่ตามร้าน บะหมี่ไม่เหมือนกันนะบะหมี่มีมีหลายแบบนะมึงรู้ปะเนี่ยไอ้เล็กบะหมี่เส้นแข็งเส้นกลมบะหมี่ทำเองบะหมี่ไข่
รู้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  มันมีไข่เงี้ย
รู้หมดอ่ะมึงอ่ะเก่งอ่ะไปติดเก่งกันแล้วไงไปติดเก่งกว่าใครแล้วไอ้นี้
เออรู้รู้รู้ อืมเนี่ยไม่รู้เขา insert หา insert เอา
กูก็พูดเผื่อคนไม่รู้บ้างเออ ไม่ไปติดเก่งกว่าใครแล้วนี้ เก่งแต่มึงละไม่เก่งแต่มึงแล้วนะทีนี้ทีนี้ก็ไม่ใครก็ไม่ต้องเก่งแล้วทีนี้อะไรวะ
เบรกหมดไอ้เหี้ย เบรกหมดไอ้เหี้ย
โอ้โห ดูหมูแดงนี่โคตรเทพอ่ะ โอ้โหน้ำลายแตกว่ะน้ำลายแตก
แดกสักทีเถอะไอ้สัส
ชิมก่อนคำหนึ่งเอาคำใหญ่เลย โอ้โหอย่างนี้ครับป้าด อืม ไม่ดีว่ะ อืม อร่อยว่ะ
อ่า
แล้วลูกชิ้นไม่ใช่ไก่กานะ
อ่า
อืม อืมทุกคนเลย
คนเลยขออนุญาตครับ
นั่งกินตรงนี้นะริมน้ำนะ สงสาร โหแล้วเมื่อกี้ไปโดนโกโก้ โกโก้ป้ามาโอ้โห โคตรวิ่ง นี่โกโก้ของแท้
นี่ร้านอยู่ตรงนู้นนะร้านตรงนู้นอ่ะ โอเค
ดูโกโก้แท้ต้องอย่างนี้นะ
ร้านอยู่
ต้องดูความเข้มข้นดิ ความเข้มข้นที่เกาะอยู่ขอบแก้วเนี่ยแล้วผมเมื่อกี้กินไปอย่างวิ่งเลย สางอ่ะ ลมเย็นๆนะ เสร็จงานวันอาทิตย์นะ ดีนะไม่ใช่ไม่ต้องปรุงนะแต่ผมแบบผมกินหวานไงผมชอบหวานหน่อยนึงเติมเติมน้ำตาลหน่อยได้ปะ คุณลองกัน
ไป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 
นี่นะนี่เมื่อกี้เราไปปรุงเพิ่มมาหน่อยนะ อลิสอลิสเป็นไงบ้างเพื่อน
ได้ก่อนหิว
หิวเลยเหรอ นี่คือไม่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 ปรุงไม่ปรุงไม่ไม่ไม่คนอะไรก่อนเลย
มา
แล้วดูความระกะเขาดิเขาไปเล่นน้ำแข็งใสมานะ ความระกะไว้น้ำแข็งใสหนึ่ง คือแบบหิวแล้วหน้ามืดขับรถมาร้อนๆเดี๋ยวไปลม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลมเดี๋ยวไปลมแค่กินข้าว
อ๋อ ใช้ได้ปะ ใช้ได้ดิ
เผ็ดเยอะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ซัดต่อนะ ก็ดีว่ะ นี่ดีจริงนะ นี่นะครับร้านเขาอยู่ ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร นะบ้านเอื้ออาทร จังหวัดชลบุรีนะอยู่นาเกลือนะครับมาลองได้นะครับ พี่เราก็ ยืนทำอย่างนี้ทั้งวันครับดูน้ำซุปดิ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะน้ำน้ำตกก็มีนะ หมูแดงก็มีครับ โคตรเดือด
พี่ลวกเส้นไม่ให้ร้อนได้ไหมอ่ะ ลวกเส้นไม่ให้ร้อนได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อยครับเงียบๆ โอ้ดีว่ะ ของคุณนะของคุณเป็นไงบ้าง คุณหมดไวกว่าผมอีกอ่ะขนาดคุณถ่ายด้วยนะ ดีป่ะ
ดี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 
ดีนะ
หอมพริกเผามาก
มันเป็น มันเป็นเสน่ห์ของรสของก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเหมือนกันนะ
หอมมัน
ทุกคน ตามมากินมาช่องเลยนะดีทุกคนนะ บางกอกเซก้านะจริงๆไลฟ์สไตล์เราใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะ คนชอบกินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่อย่างเงี้ยป๊อกๆอย่างเงี้ย แบบ เครื่องเขาแน่นนะเครื่องเขาไม่ห่วงนะดูเขาไม่ห่วงนะ ดีว่ะ ลมพัดเย็นๆดูบรรยากาศ นี่ดูริมน้ำ ใช่ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแบบ กินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆริมทางนะครับไม่น่ามีอะไรมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนทุกทาง ทุกยอดวิวที่รับชมอยู่นะก็ไม่น่าจะมีสาระอะไรมากเนาะเราสองคนเนาะ
อืม
ยังไงก็เป็น
แวะมาแดกแค่นั้นแหละ
อืมแวะมา
<laughs> เปล่าจริงๆหิว
กินข้าว กินข้าวเป็นเพื่อนเพื่อนๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย